สวัสดีค่ะ Jah Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาอัปเดตกันว่าในวันนี้ตอนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ เป็นพลังงานแบบไหน แล้วมันใช่พลังงานของตัวคุณไหม ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะ ราชาถือไม้เท้า 6 ไม้เท้า The Hierophant Devil พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความฉลาด มีความเฉลียวฉลาดและรู้จริงในสิ่งที่ตัวเองทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน การงาน หรือการใช้ชีวิต คุณมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นในเรื่องของการใช้คำพูด งานที่คุณทำหรือหลายสิ่งที่คุณทำ มักจะประสบความสำเร็จได้จากการเจรจาต่อรองของตัวคุณเอง ซึ่งสิ่งที่คุณใช้พูดคุยหรือไปเจรจาต่อรอง มันไม่ได้มาจากคำพูดลอยๆ แต่มันมาจากความรู้ความสามารถที่คุณมีอยู่แล้ว ดังนั้นการทำงานของคุณ คำพูดของคุณ เป็นเสน่ห์ เป็นจุดเด่นของตัวคุณเอง ความเก่งความฉลาดของคุณถ่ายทอดและส่งต่อให้คนอื่นได้รับรู้ผ่านทางการพูดคุย หรือการทำงานร่วมกันกับคุณ แต่คุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าสิ่งเหล่านี้คือจุดเด่นของตัวคุณเอง บางครั้งคุณก็มองว่าตัวเองอาจจะเป็นคนที่ดุและเข้มงวดมากเกินไปหรือเปล่า คนอื่นจะมองคุณในแง่ลบเกินไปไหม แต่ถ้าหากคุณสังเกตตัวเองดีๆ คุณจะสัมผัสได้นะคะว่าทุกครั้งที่งานมีปัญหาหรือทุกครั้งที่มีความตึงเครียดเกิดขึ้นจากการทำงาน หรือแม้กระทั่งความตึงเครียดกับคนรอบตัว คุณสามารถที่จะใช้คำพูดของคุณทำให้สถานการณ์มันผ่อนคลายได้ และหลายๆ ครั้งที่คุณประสบความสำเร็จ พาทีมไปสู่ความสำเร็จ หรือพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิม ก็เกิดจากความรู้ที่ออกมาจากปากของคุณ ที่ถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้รับฟังและได้รับรู้ นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นกันนะคะว่าในตอนนี้วันนี้เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ จ๋ารับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์มาในช่องทางเพิ่มเติมที่จ๋าทิ้งเอาไว้ให้ได้นะคะ เรามาดูพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันนะคะ ว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ The Sun คุณยังเป็นสิ่งที่ดีในชีวิตของเขาเสมอ ไม่ว่าตอนนี้คุณกับเขาจะอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่หรือแยกห่างกันไปแล้วก็ตาม เวลาที่เขาคิดถึงคุณนึกถึงคุณ เขายังมีความสุขอยู่เสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยได้ทำร่วมกัน ช่วงเวลาที่เคยอยู่ด้วยกัน เขาสามารถยิ้มได้ทุกครั้งที่นึกถึงคุณ คุณยังเป็นแสงสว่างเป็นความสุขของเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าการกระทำของเขาในวันนี้จะเป็นยังไงก็ตาม แต่เวลาเขานึกถึงคุณ เขาสามารถยิ้มได้และนึกถึงแต่สิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้กับเขา เขาไม่เคยนึกถึงอะไรของคุณในแง่ลบเลยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำดีให้กับเขาด้วยใจจริง เขาเลยไม่เคยมองคุณในแง่ลบไม่ว่าคุณจะทำอะไรกับเขาก็ตาม The Emperor แต่คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่มีความมีอีโก้ในตัวเอง มีความเป็นตัวของตัวเองสูง สิ่งที่เขารู้สึกหลายๆครั้งหรือตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมาหรือคบหากัน เขาไม่เคยทำให้คุณสัมผัสเลยว่าคุณคือคนที่สำคัญสำหรับเขา คุณคือคนที่เขาหวงแหน คนคนนี้เก็บทุกสิ่งที่เขารู้สึกไว้กับตัวเอง ไม่เคยบอกคุณถึงสิ่งที่เขารู้สึกจริงๆกับคุณ เพราะไพ่ใบแรกเขามองว่าคุณเป็นความสุขความอบอุ่น คือความสว่างสดใสในชีวิต เวลานึกถึงคุณเขาก็มีรอยยิ้มเสมอ แต่เวลาเขากระทำอะไรกับคุณไม่ว่าจะคำพูดหรือการกระทำ คุณไม่เคยสัมผัสได้เลยว่าคนคนนี้รู้สึกดีกับคุณแบบที่ไพ่ใบแรกบอก เขาเป็นแค่คนที่มีอีโก้และไม่อยากทำให้คุณหลงระเริงกับสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ คนคนนี้ยังอยากเป็นคนคุมเกม ยังอยากเป็นคนที่คุมสถานการณ์ ดังนั้นเขาเลยไม่ยอมบอกหรือไม่ยอมแสดงออกให้คุณรับรู้เท่าที่ควรว่าจริงๆแล้วคุณมีผลและอิทธิพลกับเขามากแค่ไหน เพราะเขากลัวที่จะควบคุมคุณไม่ได้ ราชินีถือดาบ เพราะเขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาด และเป็นคนที่ชัดเจนในตัวเอง ในวันนี้ที่คุณยอมเขาอาจจะเป็นเพราะคุณยังรักเขา และอยากชนะใจเขา แต่ถ้าหากวันใดวันหนึ่งที่เขา คิดว่าคุณรู้ว่าเขารักคุณอย่างหมดหัวใจ เขารักคุณและมองคุณเป็นสิ่งดีๆในชีวิต คุณอาจจะเริ่มแข็งข้อกับเขา คุณอาจจะเริ่มต่อต้านเขา และคุณอาจจะไม่ยอมเขาเหมือนในปัจจุบัน คนคนนี้เสพติดความอ่อนโยน เสพติดความเอาใจใส่ และเสพติดความรักที่คุณมีให้กับเขา ดังนั้นเขาเลยจำเป็นต้องพยายามเป็นคนที่คุมสถานการณ์ ไม่ยอมให้คุณมาคุมความรู้สึกของเขา เพราะเขายังอยากให้คุณยอมอ่อนข้อให้กับเขา เพราะคนแบบคุณในวันไหนที่ชัดเจนจะตัดขาดก็คือตัด ในวันไหนที่บอกว่าไม่ก็คือไม่ ดังนั้นเขาไม่อยากให้ถึงวันนั้น เขายังอยากให้คุณยอมให้กับเขาในทุกๆอย่าง หนึ่งดาบ แต่จ๋ามองว่าความคิดของเขามันก็ไม่ได้ถูกต้องเสมอไปนะคะ เพราะในตอนนี้หลายๆคู่หลายๆคน คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณได้ตัดขาดความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว ถึงแม้จะยังอยู่ด้วยกันในบางคู่ แต่คุณเริ่มตัดความรู้สึกคุณออกจากเขาแล้ว เพียงแค่รอจังหวะรอเวลาจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์เท่านั้นเอง คุณไม่ต้องการอะไรที่เป็นเขาอีกต่อไป ส่วนบางคน คุณก็อาจจะตัดเขาทิ้งไปแล้ว แล้วเริ่มเดินออกมาใช้ชีวิตกับตัวเอง และพยายามยืนหยัดให้ได้ด้วยตัวเอง คุณรู้แล้วว่าคุณไม่อยากมีคนนี้อยู่ในชีวิตอีกต่อไป คุณตัดคนคนนี้ได้โดยที่เขาไม่คิดว่าคุณจะสามารถทำได้ เจ็ดไม้เท้า และในตอนนี้นะคะ หลังจากที่คุณตัดเขาหรือคุณพยายามปิดกั้นความรู้สึกจากเขาไปแล้ว เขารู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่เป็นอยู่ เพราะถ้าหากคุณกับเขาเลิกลากัน จ๋ามองว่ามันยังไม่ได้ตัดขาดกันซะทีเดียว คุณกับเขาอาจจะมีการได้พบเจอกันบ้าง ได้พูดคุยกันบ้าง แต่สิ่งที่เขาสัมผัสได้จากคุณก็คือ การพยายามจบบทสนทนา การพยายามที่จะเลี่ยงที่จะหนีไม่อยากเจอไม่อยากคุย แต่ถ้าหากเลี่ยงไม่ได้จริงๆ คุณก็ขอคุยด้วยได้ แต่พร้อมที่จะตัดบทสนทนาตลอดเวลา มันทำให้เขารู้สึกว่าคุณเริ่มมีกำแพง คุณเริ่มต่อต้านเขา และคุณไม่ยอมอ่อนข้อให้กับเขาเหมือนที่เคยเป็น The Empress ตอนนี้เขารู้แล้วนะคะว่าคุณกลับมาทวงคืนความยุติธรรมให้กับตัวเอง คุณกลับมาทวงคืนเกียรติและศักดิ์ศรีให้กับตัวคุณเอง ตอนนี้คุณก็เป็นคนที่หนักแน่นกับสิ่งที่คุณสื่อสารออกไป คุณต้องการทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณควรจะได้ด้วยเหตุและผล ไม่ใช่ด้วยเรื่องของอารมณ์ คุณอาจจะเคยถามเขาไปแล้วว่าในเมื่อรักกันทำไมไม่บอกให้คนอื่นให้ชัดเจนว่าเรารักกัน แต่เขาก็มีเหตุผลสารพัดที่จะไม่ยอมเปิดตัวคุณ ดังนั้นในวันนี้คุณเลยบอกว่า ถ้าหากสถานะไม่ชัดเจน หรือถ้าหากเขาไม่สามารถเลือกใครได้ ซึ่งทั้งสองอย่างหรือหลาย ๆ อย่างที่คุณพูดกับเขาในวันนั้น มันคือปัจจัยพื้นฐานของคนสองคนในการคบหากัน ถ้าหากเขาไม่สามารถทำเรื่องพื้นฐานเหล่านี้ได้ คุณก็ไม่พร้อมที่จะกลับไปอีกแล้ว ต่อให้รักแค่ไหนคุณก็จะไม่กลับ ซึ่งเขารู้นะคะว่าการพูดออกมาอย่างชัดเจนของคุณ นั่นคือการผ่านการคิดทบทวนมาอย่างดีแล้ว ดังนั้นในตอนนี้เขาค่อนข้างกังวลใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ค่อนข้างกังวลใจกับท่าทีของคุณ และไพ่ The Emperor กับ The Empress ขึ้นมาคู่กัน จริงๆ คุณกับเขาเป็นคนที่มีนิสัยคล้ายคลึงกันนะคะ เป็นคนที่ดื้อรั้น แต่คุณอาจจะดื้อเงียบ คุณอาจจะมีความอดทนมากกว่าเขา คุณเลยไม่เคยทำให้เขาสัมผัสได้ว่า คุณพร้อมที่จะต่อต้าน หรือคุณเป็น เขาเองในเวอร์ชั่นที่อยู่ในกระจก คุณกับเขามีความเหมือนกัน และในตอนนี้คุณกำลังแสดงความเป็นตัวตนของคุณให้เขาเห็น ซึ่งพอเขาสัมผัสสิ่งเหล่านี้ได้ เขายิ่งมองสะท้อนตัวเองว่า สิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้มันเหมือนตัวเขาที่เคยทำกับคุณเลย มันทำให้เขาเริ่มตระหนัก เริ่มมีความกังวล และเริ่มที่จะต้องหาทางทำอะไรสักอย่างเพื่อให้สถานการณ์มันดีขึ้น เก้าดาบภายใต้ความนิ่งความเงียบของเขา หรือการพยายามใช้ชีวิตให้ปกติมากที่สุดของเขา มันเป็นแค่ฉากหน้า แต่จริงๆภายในใจของเขามันเป็นเก้าดาบ มันมีแต่ความทุกข์ใจทุกข์กาย มีแต่ความร้อนรุ่ม เขาไม่สบายใจเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่สบายใจเลยกับสถานการณ์ของคุณและเขาในตอนนี้ เพราะมันดูเหมือนคุณพร้อมที่จะตัดเขาได้เสมอถ้าหากคุณไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการ ต่อให้เขาสัมผัสได้ว่าคุณยังรักเขาอยู่ก็ตาม แต่ตัวคุณในวันนี้คุณพร้อมที่จะทวงศักดิ์ศรีของตัวเองคืนมา ไม่ยอมที่จะอยู่ภายใต้อานัตของเขาอีกต่อไป คุณอยากอยู่กับความรักที่มันมีความเท่าเทียมกัน มีการให้และการรับ มีการยอมรับในตัวตนซึ่งกันและกันและให้เกียรติกัน เขารู้สึกกังวลมากกับสิ่งที่เป็นอยู่ ถึงแม้ว่าจะพยายามทำให้คุณเห็นว่าเขาไหวเขาไม่เป็นอะไรก็ตาม เก้าไม้เท้า เขาอยากติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ แต่เขากลัวว่าคุณจะไม่ตอบอะไรเขา หรือกลัวว่าคุณจะตัดรอนเขาแบบชัดเจน คนคนนี้ยังอยากจะติดต่อคุณมาอีกครั้ง เขากำลังรอจังหวะและโอกาส เพราะจ๋ามองว่าหลายๆครั้งที่เขาติดต่อคุณมา หรือที่จ๋าบอกว่าคุณกับเขาบังเอิญเจอกัน แต่คุณพยายามหลบเลี่ยง หรือพยายามที่จะไม่ต่อความยาวสาวความยืด ซึ่งมันทำให้เขาเสียความรู้สึกเสียความมั่นใจมาก แต่เขาก็ยังไม่ได้ละความพยายาม เขากำลังหาจังหวะและช่องทางที่จะติดต่อคุณมาอีกครั้ง คนคนนี้ยังหาจังหวะที่จะติดต่อคุณมา เพื่อดูว่าคุณใจอ่อนกับเขาบ้างหรือยัง เขาอาจจะหายไปพักหนึ่ง แต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะ คนคนนี้จะติดต่อคุณมาอีกครั้งอย่างแน่นอน เขายังไม่หายไปไหน เพียงแค่รอจังหวะและรอโอกาสอีกครั้ง ภายในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ มีโอกาสที่คนคนนี้จะติดต่อคุณกลับมาอีกครั้ง คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เองนะคะ แต่ภายในเดือนมิถุนายนนี้คนคนนี้จะกลับมาในความสัมพันธ์ จะกลับมาขอโอกาสจากคุณ เขาจะไม่ยอมให้คุณตัดเขาทิ้ง เขาจะไม่ยอมสูญเสียคุณไป คนคนนี้ยังมีความรักให้กับคุณ เขาจะกลับมามอบช่อดอกไม้ จะกลับมาทำเซอร์ไพรส์ให้กับคุณ อะไรที่คุณเคยอยากได้ เขาจะกลับมาทำให้กับคุณ อะไรที่คุณไม่เคยได้รับจากเขา คุณจะตกใจกับการกระทำที่เขาพร้อมจะทำให้กับคุณ และพร้อมจะให้สิ่งดีๆ รวมถึงความรักให้กับคุณ และมีโอกาสที่เขาจะพาคุณไปเปิดตัวกับสังคมของเขา ให้ทุกคนรับรู้ถึงความสัมพันธ์ของคุณและเขาอีกครั้งภายในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ 1ไม้เท้า สัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ คุณกับเขาจะได้กลับมาเริ่มต้นกันอีกครั้ง เพราะเหมือนที่บอกว่ามันมีไพ่คู่ขึ้นมาคือ The Emperor และ The Empress คุณกับเขายังไม่สามารถตัดขาดกันได้ 100% คุณกับเขายังจะต้องวนเวียนมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง นี่คือความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวราศีธนู ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู คนที่เกิดวันที่ 14 24 คนที่เกิดวันที่ 7 17 27 คนที่เกิดวันที่ 12 22 ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะ จะรบกวนคอมเมนต์รับคำทำนายกลับไป ถ้าคุณคิดว่านี่คือคำทำนายของคุณ และรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ